วอร์มรถรอแล้วนะครับ วันนี้เราจะ ไปขี่รถตากฝนกันที่เขาใหญ่นะ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวรอดูกันครับว่า จะเป็นยังไง ดูโน่นครับ บรรยากาศ เปียกแน่นอน ฝน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่างั้นที่เขาใหญ่ เก้าสิบ นี่คือตกแน่นอนครับ ตกแน่นอนตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นมาแล้ว แล้วลมแรงด้วยประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สู้ครับ ตากโอ้ฝ่าร้อง โดนขู่ซะแล้วตั้งแต่ก่อนออกเดินทาง ไปครับผม สู้ๆ
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me afloat. I felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone. I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me.
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานลำพะเพิงนะครับ มาดูน้ำที่มาจากเขาใหญ่กันนะครับ เขากำลังก่อสร้างสะพานใหม่นะครับ สะพานคอสะพานมันจะขาด นี่ครับตอหม้อไหม น่าจะขยายสะพานด้วย ดูน้ำครับ น้ำแดงๆ ในวันที่พายุเข้านะครับ ผมก็ใจรักเหลือเกิน มาวันพายุเข้าดูฮะ ตกตั้งแต่โคราช ยันเขาใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องวนออกไปนู่นเลยนะครับ ออกไปด่านปราจีนบุรีนะครับ ด่านปากช่องปิดนะครับ เพราะว่า หินถล่มใส่เส้นทางขาดนะครับ ยังเคลียร์ไม่ได้ เสาไฟฟ้าล้ม สรุปเลยต้องอ้อมอีกนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ หาที่พักวังน้ำเขียว แต่ถ้าทันก็ขึ้นไปพักข้างบนแหละครับ ดื้อหน่อย ไม่รู้จะมีที่ให้พักหรือเปล่า ฟังเสียงน้ำครับ โอ้น้ำแรงมาก สุดยอดเลย ไปครับไปกันต่อ ตอนนี้ก็ กี่โมงครับเนี่ย ไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับ หกเอ้ยสี่โมง สิบสามแล้วนะครับ ไปครับลุยกันต่อ วันนี้ ผิดแผนนะครับ ตอนแรกว่า จะขึ้นไปกลางที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย ลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ปรากฏว่า ไม่รอดนะครับ ตอนนี้ยังตกไม่หยุดเลย สังเกตดูไกลๆนะ ตกหนักมาก ผมปกติผมเป็นคนขี้ร้อนนะครับ ขี่มอไซค์ตากฝนตากฝนเนี่ยผมชอบมาก แต่ครั้งนี้หนาวจริงครับ ถึงกับต้องจอด เดอะมอลล์โคราชซื้อชุดกันฝนเลยครับ แล้วก็กลัว เขาเรียกว่าอะไร กลัวไม่รอด เลยซื้อเจ้าไฟชีตมาเพิ่มเนี่ยครับ ของดีแคทลอน สรุปขึ้นไม่ได้นะครับ มันต้องอ้อมไปขึ้นปาจีน ขึ้นปราจีนก็คือขึ้นที่ด่าน ด่านที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มันชื่อด่าน ด่านเนินเนินหอม แล้วก็ฝั่ง ฝั่งโคราชนี่เขาจะเรียก ด่านปากช่องนะครับ ฝั่งนี้เขาปิด ถนนมันไปไม่ได้นะครับ ก็เลยเรียบร้อยเลย ผิดแผน ก็เลยได้มารีสอร์ทแทนครับ รีสอร์ทอยู่เขาแผงมาครับ วังน้ำเขียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนครับ ถ้า ฝนไม่ หนาจนเกินไปก็ จะพาเจ้า Lambretta ตัวนี้ขึ้นไปเช็คอินกับ เขาเขียวยอดเขาเขียวสักหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้พอก่อนครับ พอแค่นี้ก่อน ได้ น้ำเต้าหู้ ได้ลูกชิ้น ได้ไก่ทอด เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ตลาดนัด รอดแล้วครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน บาย